วะโต สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉา
หรือว่ามีอะหยังเนี่ย ไปบ่ได้เจ้า ที่อยู่ในรถนะคะ ดู รถติด ขากลับบ้าน ฟ้ากับแม่แม่แม่เจ้า
จอดกันปืนโตโกนะ โตโกลง ผมนี่เลยนะ
ไปได้กันนี่
ตังเลย
ไปมันได้แต่ก็
ลงมาเลย
เออ โอ้โห มาไปได้ละ
ได้ ได้ละ ได้ ได้ ได้ละ
แค่นี้ก่อนนะ แค่นี้ก่อนนะ
มีเนาะ
พิกัดบ้านป่าตุ้มหมู่ 4 รถไม่สามารถสัญจรได้ พายุลงครับวันนี้ หลายจุดต้นไม้ขวางถนน พอแทรกตัวไปได้อยู่
เนี่ย เส้นห้วยบงเนาะ
ห้วยบงครับ ตอนนี้เราจะเข้าไม่ จะถึงแม่ปืมครับ แม่ปืม ตอนนี้ก็ยัง
อันนี้ช่วงห้วยบงถึงแม่ปืมค่ะทุกคน
ต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่ล้ม
ล้มทับนะ
โอ้
ชาวบ้านก็ดีครับ ช่วยเตือนผู้ขับขี่รถ
เนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่
ขอบคุณมาก
นะ มื้อนี้นี่คือชาวบ้านจ้วยกั๋นนะเจ้า ดู ดู ขอบคุณเจ้า
วันนี้ในรอบ
ขับช้าๆ ค่ะ อย่าขับไวค่ะ
นะครับ
ติด ติด อันนี้รอบที่ 4 แล้วค่ะ รถติดรอบที่ 4 แล้วค่ะ ทุกคน
ไม่ที่ 4 แล้วครับ จะเข้าที่ 5 อีกแล้ว
มันมีต้นไม้ตลอดทางค่ะ เนี่ย โอ้ ต้นไม้ กี่สมัยต้นนี้เนาะ ฟ้าก็ยังแมบอยู่เจ้า
ดีนะครับ ตอนนี้ฝนยังไม่ตก
ดู โอ้ ดู ดู ทุกคน ที่อยู่ในรถนะคะ
ติดอีกแล้วครับ
ได้ดู ด้านหน้า ยาวเลย
ด้านหน้าก็ติดอีกครับ
ถ้าติดอีกแสดงว่า
ต้นไม้ใหญ่ล้ม
ต้นไม้ใหญ่ ดู ดู เดี๋ยวนะช้าจะอัปเดตสถานการณ์ไปเจ้า เดี๋ยวเอา